สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะที่เขามาชมคลิปนี้นะคะมื้อนี้กับปอยกับยูเต็นรถ MC 99อีกเช่นเคยเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะปอยก็สิมีรถกระบะ4ประตูงามๆมานำเสนอให้ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่บอกสนอกสนใจอยากจะได้รถยนต์มือสองนะคะสภาพดีๆ สภาพสวยๆนะคะและที่สำคัญนะคะรถต้องบ่มีการชนหนักน้ำท่วมนะคะมื้อนี้ก็เลยขอนำเสนอรถ TOYOTA HILUX REVO นะคะรถปี 2021 นะคะ ตัวนี้ปี 2021 นะ งามๆแบบนี้สีดำๆแบบนี้หน้าใหม่แบบนี้ละพี่น้องนะคะ เป็นหน้าใหม่ล่าสุดเนาะนะคะสำหรับ 4 ประตูเกียร์ธรรมดานะคะ คุณผู้ชมท่านใดที่สนอกสนใจก็สามารถ add ไลน์เพิ่มเพื่อนได้เด้อที่เบอร์ 085 ค่ะ 5514545 มาเมืองไกลๆกันเลยค่ะนะ สำหรับนะคะ TOYOTA HILUX REVO นะคะพี่น้องนะกับเป็นรถยนต์ปี 2021 นี่หน้าใหม่ๆแบบนี้แหละของ Toyota นะคะคันนี้เลขไมล์โอ้โหแลนหน่อยแห้งนะคะ 15,000 กิโลนะก่อนสิไปเบิงภายในนะคะไขเมื่อเมืองรอบๆคันดีกว่านะคะ ว่ารถปี 2021 เนี่ยเป็นอย่างคือรถปีใหม่ๆแบบนี้ขึ้นมาจอดอยู่ลานของเฮาได้เร็วแท้นะคะ มาเมืองเลยค่ะนะสภาพสวยๆแบบนี้อยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะอยากสิได้รถ นี่สภาพแบบนี้สิละพูดง่ายๆว่า มือเดียวออกห่างว่าสันเถาะงามงามพี่น้องงามอีหลีเด้อนะคะตัว Z Edition กับ J PLUS 4ประตู ทั้งร้าน MC เก่าๆขายราคา 589,000 บาทพี่น้อง 589,000 บาทยังบ่หมดเพียงเท่านี้เด้อเพิ่นยังสามารถใส่โปรโมชั่นออกรถ9บาทได้นะคะ9บาทนี่สิผ่อนเท่าใดนะคะราคา 589,000 บาทใน5บาท9บาทนี่ก็สิผ่อนอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะคะพี่น้องนะหมื่นกว่าบาทเพราะว่าบ่ได้ใส่เงินดาวน์นะคะก็สิผ่อนประมาณนี้นะแต่ ท่านผู้ชมท่านใดที่มีเงินดาวน์ก็สามารถวางเงินดาวน์ได้ค่างวดก็สิลดลงมาที่ให้ซองจังสิบ่ได้แม่นว่าหายซองหาหวยหาเลขเด้ ที่ซองเบิ่งคือว่านี่น็อตนี่สิบ่มีขยับนะคะ นี่บ่มีรอยอันปจงประแจขันงัดแงนี่บ่มีเลยให้เบิ่งนี่นะคะ สามารถเข้ามาเมืองตัวรถตัวจริง ๆ ได้อยู่ร้าน MC 99นะลำลูกกาคลอง7ปทุมธานีเด้อพี่น้องเด้อ085 551 4545นี่เบอร์สาวปอยสาวอุบลคนเดิมนี่แหละมาเมืองค่ะ มาเมืองภายใน เห็นแล้วบอกเลยสิตะลึงตกใจแห้ง เพราะว่าโอ้โหสภาพสวยจังสินะคะ มาเป็นมือสองแล้วนะคะ ราคาประหยัดหลายแสนเลยพี่น้องเด้อเมืองเบาะ กินหอมไหมกินขี้แจกไหม กินขี้แจกบ้านเฮานี่แหละยังหอมยังไม่ บ่แทบสิบ่มีคือสิบ่มีคนนั่งว่าซั่นเถาะนะเว้าภาษาแบบบ้านๆเฮาคือสิบ่มีผู้ใดนั่งนี่แหละ นะ มาเมืองไก่ๆมาเมืองให้เห็นกันเลยนะคะ ปี 2021 589,000 บาท ค่างวดกะสิ16,684 บาทนะคะ 84 งวด <laughs> โอ้ยข่อยก็ตื่นเต้นเนาะข่อยก็เว่าผิดๆถูกๆนะ ค่างวดสิ1684 งวดเด้อพี่น้องเด้อ บางท่านบอกว่าหลายคนนะคะ สตาร์ทจังสิมันบ่ติดเด้อพี่น้อง บางคนบอกว่า มันเป็นอย่างรถคือสตาร์ทบ่ติด มันเป็นรุ่นใหม่เลยเด้อพี่น้องเด้อ รุ่นใหม่ล่าสุดนี่เขาต้องเหยียบคลัตช์นี่เหยียบคลัตช์แต่อย่าเอาคลัตช์อย่าเอาขาปล่อยออกเด้อ เหยียบคลัตช์แล้วก็นี่ สตาร์ทติดแล้วนะคะ เพราะว่าเขา safety นะคะแอร์แบ็กนี่ได้ตั้ง3ใบเด้อพี่น้องเด้อ นี่หนึ่งสองแล้วก็ก้มลงมาอีกนิดนึงนะคะสามมาเมืองไกลๆมาเมืองไกลๆมาเมืองเลขไมล์นะคะท่านผู้ชมเมืองเลขไมล์ 15,338 กิโล รถยนต์ปี 2021 เข้าศูนย์โตโยต้าได้เลย เขารับประกันต่ออีกนะคะ โอ้ย 589,000 บาท ออกรถ 9 บาทเด้อผู้ใดมีญาติพี่น้องก็แชร์ไปโดดแชร์นะ กดไลค์กดแชร์เลยนะคะ เพิ่นสิได้เห็นรถ เพิ่นสิอยากได้รถงามๆ เอาไปใส่อยู่บ้านเนาะเฮานะคะ ต่างจังหวัดเมืองแล้วถูกใจก็นะคะสามารถ add ไลน์ได้เลย 0855514545 นี่แหละเบอร์สาวปอยนี่แหละเดี๋ยวเมืองก่อน เปิดฝากระโปรงให้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้ออ่ะมาเมืองไกลๆกันนะคะรถใหม่ๆ งามๆ แบบนี้เอามานำเสนอแล้วนะคะอยากได้กระฝ่าวมานะคะอย่าเลื่อนผ่านนะคะ เดี๋ยวสิผิดหวังนะคะบ่ได้รถงามๆแบบนี้ ทาง MC เก่าๆหามาให้แล้วนะคะ ราคาก็สามารถจับต้องได้ 589,000 บาท เจ้าได้4ประตูปี 2021 รถแล่น 15,000 กิโล สภาพห้องเครื่องสวยกริบ เบรก ABS ก็มี แอร์แบ็กก็มีนะคะ อ่ะ มือนี้ขอฝาก Toyota Hilux Revo 4 ประตู ปี 2021 589,000 บาท ออกรถ 9 บาทผ่อน10,600 บาท 84 งวดนะคะ ขอฝากไว้นำเด้อผู้ใดก็ฟังบ่ออกหรือจังใดนะคะ บางท่านก็ฟังภาษาพื้นบ้านภาษาอีสานบ่ออกก็สามารถ add ไลน์มาได้เด้อ 0855514545 เบอร์สาวบอยนี่ล่ะนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่ สวัสดีค่ะ